ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
อ่ากลับมาเมากันต่อแล้วเนาะอินมีเพื่อนสนิทในวงการปะคะ
มีครับ
ในช่องเราป่ะ
อาทิ
ก็ในช่องก็มีครับ แต่ว่าอินก็จะสนิทนอกช่องด้วยครับ
มีใครที่รู้จักกันนาน
ใช่ครับ
อ๋อ
ยาวนานสุด
นิววี่ก็สนิทมานานแล้ว มีน้องพีพีก็สนิทมานานแล้วอย่างเงี้ยครับ
และแน่นอนขอต้อนรับน้องพีพีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้มาเป็น surprise guest ให้กับน้องอินสารินคู่นี้ไปสนิทสนมกันมาเขาบอกว่าเกินกว่าสิบปีแล้วจริงหรือเปล่า
คือที่จริงรู้จักกันนะครับก็เกินประมาณประมาณที่เคยเห็นแต่ที่จริงเพิ่งมาเจอกันบ่อยๆเมื่อประมาณช่วงสองปีที่ผ่านมา
สิบปีเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
รู้จักกันได้ยังไงอะคะ
คือพี่มีเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทพี่เขามีพี่สาวแล้วพี่สาวเขาเป็นเพื่อนสนิทกับพี่อินเราก็เลยเจอเจอกันบ่อยๆอย่างเงี้ยไป
อืม
hang out กันด้วยอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยอะไรเงี้ย
พี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายสายละมุนที่คอย support น้องพีพีตลอดเลยจริงไหมลูก
คอย support ตลอดนะครับอย่างงานแฟนทูเปียหรือว่าอย่างซีรีส์ที่ on ไปอย่างเงี้ยครับพี่อินเขาก็คอยดูคอยแล้วก็มาที่งานคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ย
พี่อินเป็นคนงกมากจริงไหมคะ เห็นมีคนเขาเมามา
ไม่จริงครับ
<laughs> ให้พีพีตอบสิคะ
ก็ไม่จริงนะพี่ไม่เคยเจอหมายความว่าเวลาเราไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ผัดกันเลี้ยงเนาะแล้วแต่ครั้งมากกว่า
ครับ
ต้องยอมรับว่าทั้งสองคนตอนนี้เป็นเจ้าพ่อสายแฟชั่นหลายๆคนถ้าจะดูเรื่องแฟชั่นจะต้องดูจากน้องสองคนเลยพี่พีเมาส์หน่อยว่าพี่อินนี่เขาเป็นสายแฟชั่นขนาดไหน
จากเขาเลย
พี่อินเหรอครับที่จริงเขาก็
สสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับ
บ้าเหมือนเวลาไปถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเขาจะมี prop เยอะมากกว่ามีชุดไปเปลี่ยนอะไร
ยืนประชันให้ดูหน่อยได้ปะคะสองคนตรงนี้ใครจะสายเฟย์กว่ากัน
<laughs> ผมว่าตอนนี้ยืนไม่ได้ทั้งคู่อะ <laughs> คือท่อนบนดูดีมากครับท่อนท่อนล่างไม่สามารถจริง
ถ้าเรา
โอ้โห อยากเห็นเลยเนี่ยอ่ะมดอย่างนั้นมดโชว์ก่อนเร็ว ให้น้องดู
ๆอ่าเดี๋ยวขอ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 งพี่มดก่อน
ใส่เกงยีนใส่เกงยีน
อ๋อ
นี่ไง นี่ไงโอ้โห
ของพี่มดเขาไม่ได้ใช่แค่แต่งตัวแฟร์นะบ้านเขาก็แฟร์ด้วยไอ้นะ
ลาย
ไม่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 
แม่นางเสือดาว
พี่ชอบลายเสือในช่วงเนี้ยเราอยู่บ้านกันในหนึ่งวันพวกน้องทำอะไรกันบ้างเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะส่วนใหญ่พักเพราะว่าถ้าสมมติได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะนอนไปเลยทั้งวันอะไรเงี้ยครับแล้วก็กิน
โอ้โห
ดูหนังบ้างอะไรเงี้ยครับ
แต่น้องอินน้องอินมีคนเขาบอกว่าขนมน้องอิน
พี่พีได้ทานยังคะ
ค่ะ
ขนมเค้กน้องอินอ่ะ
ได้ทานแล้วครับเขาส่งมาบ่อย
ฉันก็
นี
อ๋อ
มีนะจ๊ะ
่
นี่เห็นไหมมีทุกบ้านเลย
เขาบอกว่า
แต่เขาทำไม่เป็นนะฮะแม่บ้านเขาเป็นคนทำอะ
อ๋อต้อง
ไม่
อ้าว
ต้องจองคิวก่อนเหรอลูกเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ทำเองปะคะทำเองจริงปะเนี่ย
ช่วงแรกๆทำเองครับปีที่แล้วครับทำเองทั้งปีแต่ตอนนี้เราเป็นร้านแล้วครับเป็น เอส เอ็ม อี scale แล้วครับ
ขั้นต้องไปเรียน
มันเริ่มจากอะไรลูกหนูไปเอาสูตรมาจากไหน
จริงๆอะครับอินชอบกินขนมมากอิคืออินแทบจะเป็นคนไม่กินข้าวเลยครับอินจะกินแต่ขนมครับแล้วแล้วคนก็จะแบบชอบกินขนมตามอินเยอะเวลาเพื่อนๆเงี้ยฮะก็เลยโอเคเราถือว่าเอ่อรสชาติที่เราชอบอะน่าจะเป็นรสชาติที่คนทั่วไปชอบเราก็เลยแบบเออไปขอสูตรเชฟคนนู้นที่เราว่าอร่อยคนนี้ที่เราว่าอร่อยแล้วก็เอามารวมๆกันแล้วเราก็ไปหาเชฟที่เขาจบจบเชฟจริงๆอะมาอยู่กับเราแล้วก็ develop สูตรออกมาขายครับผม
อินเลยนะ
แล้วเวลาลงไอจีก็คือจะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วก็ให้พี่สาวเป็นคนเอามือคนคน
น้องอิน
ไม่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 ใช่ไม่ใช่พี่สาแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยจริง
ขอบคุณครับ อินแอบถ่ายเบื้องหลังเวลาทำขนมนิดหน่อยมาให้ดูครับ
โอเคค่ะไปดูเลย
อันนี้ร้านครับยังทำไม่เสร็จแต่ว่ามี pick up point แล้ว
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในครัวนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าครัวนะฮะเราต้องล้างมือก่อนนะครับ ซึ่งเราล้างเสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้น เราก็ต้องทำตามโปรโตคอลของครัวนะฮะคือใส่ชุดคลุม
พี่พีตั้งใจดูไปไหมครับ
เราก็ต้องใส่หมวกคลุมผมด้วยนะฮะ
กำลังดูอยู่ว่าพี่สาจะออกเมื่อไหร่
ไม่มี ไม่มี
ตอนนี้เราก็แต่งตัวพร้อมเข้าครัวแล้วนะฮะสวมหมวกป้องกันนะครับ แล้วก็ใส่ชุดแล้วก็ใส่ถุงมือด้วย หลังจากเราล้างมือเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องสเปรย์แอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวพร้อม พร้อม เดี๋ยวไปเปิดครัวให้ดูดีกว่า
เหมือนหมอเลย
คืออินอยากทำร้านเค้กที่ที่คน walk in เข้ามาเนี่ยเรามีทั้งลายขนมปังแล้วก็ลายเค้กให้ซื้อในที่เดียวเลย
ร้านอยู่ไหนอะลูก
ร้านอยู่ตรงข้ามไอคอนสยามครับ
แล้วตอนนี้อาจจะช่วงสถานการณ์โควิดหนูปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดครับ แต่ว่าเราปิดหน้าร้านแล้วก็ทำเป็น drive thru กับ delivery อย่างเดียวครับ
อุ้ยขนมปังก็น่ากินนะ
ใช่แบบ
เออ
ใช่ขนมปังเราเป็นขนมปัง brioche
น่ากินมาก
หอมมากๆอยาก
เดี๋ยวจะส่งให้ขนมปังร้านอร่อยมาก คือสมมติถ้าถ้าปกติขนมปัง อันนี้เป็น truffle four cheese อันนี้ขายดีมาก
ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเราเนี่ย นอกจากวัตถุดิบที่ดีแล้วนะฮะ ก็คือเรื่องของความสดใหม่นะครับ เพราะว่าร้านของเราเนี่ยจะอบตอนเช้าแล้วก็เริ่มส่งให้ลูกค้าตอน สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าขนมปังที่ถึงมือลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นขนมปังที่สดใหม่แล้วก็อร่อยแน่นอนครับ
พี่พี่ทำขนมหรือทำกับข้าวเป็นกับเขาบ้างไหมลูก
ทำไม่เป็นครับถ้าเคยเคยทำมาการองอะครับ แล้วก็
โอ้โหมากะลองก็ยาก
อันนั้นก็เก่งแล้วนะ
แต่ว่าพีพีเป็น ซี อี โอ แบรนด์เสื้อผ้านะครับกำลังฮิตมากเลยครับ
เสื้อผ้าอะไรครับ
ทำเพลินทำเสื้อทำแบรนด์เสื้อขายครับ ชื่อ Color Culture อยู่ใน ไอ จี ดูได้ครับ
เป็นแนวไหนเป็นแนววัยรุ่นที่คนอย่างพี่ไม่สามารถจะใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ ครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบสีจัดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อินน่ะได้เข้าครัวทำอาหารกินกับครอบครัวบ่อยไหมเดี๋ยวถามก่อน
บ่อยครับ บ่อยมากครับ
ยิ่งช่วงเนี้ยอินได้อยู่บ้านกินข้าวร่วมกับครอบครัวเรียกว่าเป็น moment ที่แบบมีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน วันนี้เรามีเครื่องดื่มที่ควรจะติดบ้าน คู่มื้ออาหารแสนอร่อยมามอบให้กับน้องอินด้วยครับ
นี่เลยครับโออิชิโกวาโคชะ ชาหมักญี่ปุ่นเกรดคุณภาพครับ ที่มีสาร ที เอ ฟลาวิน ที่มีเฉพาะในชาวาโคชะครับ
หอมสดชื่นได้ feel ญี่ปุ่นนะคะ มอบไปให้น้องอินเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ จริงไหมครับที่คุณชอบดองไลน์เป็นเดือนครับ
บางครั้งก็เป็นปี พี่อินไม่ใส่เสื้อผ้านอนจริงป่ะครับ
โอ้
โออิชิโกวาโคชา
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ